สวัสดีครับจิต พบกันอีกแล้วครับกับเรา GT Fishing Thailand สายตกแบบโง่ๆแต่วันนี้นะ มาทำเป็นคลิปสั้นๆนะก็ ตอนนี้ผมอยู่บ่อ คลองสามวาฟิชชิ่งนะฮะก็ ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปตั้งใจมา เที่ยวหา อ่านานาที่รู้จักกันนะฮะก็ ส่วนวันนี้ก็ เลย เห็น วันนี้มันน่าตกอะนะ พกอุปกรณ์มาก็เลยมานั่งตกเล่นด้วย แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เดี๋ยวไปรอดูผลงานตอนเลิกเลยแล้วกันเนาะ ว่าวันนี้เป็นไงบ้าง อ่ะครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว เอ่ออย่างที่บอกฮะก็เป็น คือวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปนะก็ ลงแค่ผลงานอย่างเดียวนะ อันนี้ก็เป็นผลงานของผม ผลงานลูกปลานะฮะ <laughs> ลูกปลาไว้แต่ลูกปลาไซส์สวยนะนี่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  เดี๋ยวค่อยดูนะ อ่านี่ครับผม วันนี้ทะเลาะกับลูกเกิดนะแต่นี่นี่นี่คือลูกเกิดบ่อนี้นะไม่เล็กนะดู ไซส์ก็มีฝ่ามือก็มีอะไรแบบนี้นะนี่ก็ประมาณนี้ของผม ส่วนวันนี้ก็นี่ฮะเอ่อวันนี้ผมมาเจอกับน้าคนนี้นี่นี่นี่เจ้าของกระชัง นี่นั่งข้างๆกันนั่งข้างกันเออ
ได้นิดหน่อยครับได้นิดหน่อย
เอ อนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยสวยงามดูดูขนาดปลาเนี่ยดูขนาดปลาโอ้ตัวเป็นโลนะ
เป็นโลครับเป็นโล
ตัวไซส์โลงั้นเลย
ครับ
โอ้นี่นี่ก็ลอกเกือบสิบโลมั้งเนี่ย
น่าจะถึงอยู่นะครับ
ได้อยู่นี่นะ นี่เจ้าของนะจะกลับแล้วจะหอบกลับแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะก็ เป็นคลิปสั้นๆเป็นการโชว์ผลงานนะกับบ่อ อ่าคลองสามวาฟิชชิ่ง ประมาณนี้ โอเคไว้เจอกัน คลิปหน้าดีกว่า